สวัสดีครับผมพบกับผมเป๊กอิสานอ้อยต้อยนะครับ วันนี้กะ ออกมาอยู่ที่กับบรรยากาศของ ท่าเครื่องนะครับ บ้านสว่างนะครับทางโน้นสังพี่ละครับผม วันนี้ก็ออกมาสวยในจังหน่อยครับโซติตาเตรียม ของออกมาแต่กะโอ้มื้อนี้คนหลายแฮงครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับผมที่เป็นจังใดเนาะครับเนาะเพิ่นสิได้สิหมานบ่นะครับ ก็ตามที่เลี้ยงเห็นกับพูนล่ะครับ ไปนำกันล่ะครับ ยกแล้วยกแล้ว ใบแรกนะครับมันจะเป็นปลากอสะดุ้งนะครับเพิ่นเลยบ่ได้ตักเอานะครับ โดด มีโดดอยู่นะครับ เอา3-4ตัวนะครับ นี่ครับพอได้ตักนะครับเนาะปลาก็ได้ ปลาถึกปลาบ่ถึกแล้วครับ